สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยพามาเดินตลาดนัดสวัสดิการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ร้านค้าเยอะมากเลยนะคะ ไปกันทางไหนก่อนดี ทางโน้นก่อนดีกว่า ขนมบ้าบิ่น ร้านข้าวร้านอาหารตามสั่ง ขนมเบื้อง เข้ามาเจอร้านขนมเบื้องนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปลาซาบะปลาเทริยากินะคะ ก๋วยเตี๋ยวแคระนะคะ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแคระค่ะ ร้านนี้เป็นซาลาเปาขนมจีบก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ โอ้บรรยากาศแบบร้านเยอะมากๆเลยนะคะ ขนมนะคะ สวัสดีค่ะ ขนมกล้วยทอดนะคะ ร้านขนมกล้วยทอดนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ สลับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นยำแหนม ยำแหนมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่น่าทานเลยค่ะ ร้านถัดไปจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะข้าวเหนียวไก่ไก่ไก่ย่างโบราณค่ะ เป็นหมูปิ้งแล้วก็ไก่ย่างโบราณนะคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บไก่นี่เป็นก๋วยจั๊บไก่นะคะ เดี๋ยวน้อยพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ มีหลายเยอะร้านมากๆเลยค่ะ อืมก๋วยจั๊บไก่นะอันนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อทอดนะคะนี่เนื้อทอดน่ากินเลย อ่าฝั่งฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นปลาทอด แล้วก็ปลาทูนึ่งแม่กลองนะคะ แล้วก็ หมูทอดนะคะ หมูทอดข้าวเหนียวหมูห่อค่ะ แล้วก็ร้านแกงนะคะ กาแฟสดค่ะ ข้าวแกงนะคะ นี่นะคะ ร้านเต้าหู้ทอดค่ะ ร้านนี้เป็นไก่คั่วพริกเกลือนะคะ นี่น่าทานมากๆเลยค่ะ
โอนแล้วนะ สั่งได้นะแม่นะ
มีแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดนะคะ
จ้า โอนแล้วนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องหกสิบบาทใช่ไหมคะหกสิบบาทนะคะ
ราคาเป็นห้าสิบค่ะ
อ๋อราคาห้าสิบเป็นเป็นกลับนะคะหกสิบบาทนะคะ
จ้า
ร้านค่ะร้านถัดไปนะคะก็จะเป็น นี่นะคะ ขนมค่ะ ขนมไทยนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ น้องกินไหมลูก กินไหม ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นข้าวไข่เจียวค่ะร้านตรงนี้เป็นข้าวไข่เจียวนะคะ เดินไปทางนี้ฝั่งขวามือนะคะบูมีแบบเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเดินต่อเดินเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านเกี๊ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูบะช่อนะคะ เกี๊ยวคำโตๆแบบนี้เลยค่ะ ปลาดุกผัดพริกขิงนะคะสูตรอบ นี่นะคะสูตรตลาดร้อยปีค่ะน่าทานมากๆเลยเป็นถุงแบบนี้นะคะ ปลาดุกผัดพริกขิงค่ะ ตรงนี้เป็นร้านข้าวกล่องนะคะ ข้าวคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็ข้าวปลาแกะนะคะ นี่เป็นร้านไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดทางใต้นะคะสีสันน่าทานเลย โอ้ น้ำตาลสดบ้านแพ้วนะคะมาทานน้ำตาลสดบ้านแพ้วกันค่ะ ร้านปลาสลิดนะคะ ร้านปลาสลิดร้านปลาช่อนร้านปลาดุกนะคะทอดใหม่ๆกรอบๆโอ้ย น่ากินมากมีแกะด้วยนะคะแบบกรอบแบบไร้ก้างก็มีค่ะ ร้านถัดไปจะเป็นร้านข้าวแกงนะคะทอดมันแล้วเป็นข้าวแกงค่ะ แล้วก็ขนมรังผึ้งนะคะอู้ขนมรังผึ้งน่าทานมากอ่ะ นี่ขนมรังผึ้งนะคะน่าทานเลย อุ้ย นี่ดูคุณแม่ทำขนมรังผึ้งนะคะ อันนี้เป็นหมูย่างค่ะ นี่นะคะ มีขนมปังแล้วขนมอันนี้ค่ะ อันนี้
อันนี้ยังร้อนๆอยู่ไหมคะ เอาถุงหนึ่ง
มาทานขนมฝักบัวกันนะคะน่าทานเลยร้อนๆกรอบๆเลยนะคะ เป็นขนมจีบนะคะเป็นจีบจับกุ้งจับจับหมูนะคะ อันนี้ไก่ย่างโอ้ไก่ย่างน่ากินเลยค่ะ
เขาสวนกวางจะเป็นไก่บ้านนะคะ
ไก่บ้านเขาสวนกวางนะคะ นี่เป็นแกงถุงนะคะแล้วก็ข้าวเกรียบทอดแล้วก็หมูย่าง หมูย่างสิบบาทนะคะ โอ้อาหารเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็คนมาคนเยอะด้วยตรงนู้นมีลูกชิ้นไม้สิบบาทนะคะลูกชิ้นดอนเมือง อืมมีอีกร้านนึงค่ะที่น่าทานมากๆนี่ขนมบ้าบิ่นนะคะขนมบ้าบิ่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เบอร์เกอร์ยี่สิบห้าบาทนะคะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ อืมยี่สิบห้าบาทนะคะ เป็น homemade เลยนะคะ ร้านถัดไปเป็นข้าวเหนียวส้มตำค่ะ ร้านถัดไปเป็นร้านเกี๊ยวทอดตรงนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ เป็นกล่อง แล้วก็ทำเป็นหมูสด กะเพรายี่สิบห้าบาท ไส้กรอกอีสานหมดแล้วข้าวแกงค่ะ
กะเพรากระเทียมได้เลยจ้ากล่องละยี่สิบห้าทุกเมนู
ร้านลาบนะคะ ลาบหมูลาบเป็ดลาบเนื้อค่ะ น่าจะเป็นโซนของผลไม้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนของผลไม้ทั้งแถวเลยส่วนด้านในด้านในใต้อาคารก็จะเป็นแบบของใช้อ่ะอู้น่าเดินมากๆเลยค่ะตลาดนะคะ
ไปเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำไม่เอา
ตรงนี้เป็นผลไม้ค่ะ มีอีกนะนี่น้อยเพิ่งเดินได้ได้อาคารเดียวเอง มีฝั่งข้างในอีกนะคะ นี่เดินเข้ามาฝั่งนี้ ไปทางโน้น ตลาดตลาดสวัสดิการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ยี่สิบบาทเลยจ้า
อาหารเยอะมากนะคะน่าทานเลย ตรงนี้เป็นแหนม แหนมทอดนะคะ ทอด ขนมถ้วยใบเตย ก็มีไก่ไก่ปิ้งสมุนไพรนะคะแล้วก็ มะม่วงเบา ร้านไก่ ร้านไก่ทอดขนมจีนส้มตำนะคะ นี่น่าทานเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหมูสามชั้นทอดหมูทอดนะคะ ไก่ทอดค่ะ ร้านน้ำพริก ร้านเยอะมากนะคะ เดี๋ยวน้อยมีร้านลูกชิ้นเจ้าอร่อยอยู่เดี๋ยวเดินหาก่อนนะคะ ยำปลาดุกฟูสี่ย่านนะคะ ยำปลาดุกฟูสี่ย่าน ปลาแกะข้าวปลาแกะนะคะ
เลือกได้เลยจ้ะปลานิลแดดเดียวข้าวเหนียวหัวงอกจ้าแจ่วปลาร้ามีนะคะ
ปลานิลแดดเดียว
ปลาทูต้มเค็มปลาเนื้อจ้า
ร้านขนม ร้านเกี๊ยวทอดชุดยี่สิบบาทนะคะ นี่ร้านเต้าหู้ทอดเอาไหม ร้านเต้าหู้ทอด ขนมกล้วยผลไม้นะคะร้านโจ๊ก ร้านยำโอ้น่าทานเลย ยำรวมมิตรนะคะ ร้านเต้าหู้ทอดสวัสดีค่ะ คนเยอะเลย สุกี้โบราณนะคะน้ำจิ้มรสเด็ด ร้านนี้เป็นกะเพราโบราณ ร้านหน้าสี่สิบบาทผัดซีอิ๊วรสเด็ดค่ะ
ปลาอะไรคะ เนี่ยค่ะเป็นอะไร
ขนม
เนื้อสวยนะ นานๆมีที เป็นปลาละประเภทปลาสด
ขนมปลากิมขนมปลากิมไข่เต่า ขนมปลากิมไข่เต่า
ห้าบาทค่ะ
กินไหม
แล้วจากสี่แยกบ้านแขก
โอ้น่าทานเลย ชาไทย มีแบบเป็นขวดและเป็นแก้วนะคะ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะห่อนะปอเปี๊ยะสดนะคะ ร้านผลไม้ โอ้ผลไม้เยอะมาก
ก็เดินไปทำอะไรก็ทำ
ขนมปังนะคะร้านขนมปัง ขนมปั้นคลิปนะคะ
นะปั้นสิบห้าไส้แหละนี่ห้าไส้
แล้วก็ขนมไข่สิบห้าบาทค่ะ
จ้านี่สามสิบนะ
โอ้ สามสิบบาทนะคะ ไอศครีมโยเกิร์ตเกล็ดหิมะค่ะ ร้านผลไม้ น้ำมะพร้าวยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ขนมเปี๊ยะเกรดพรีเมียมอ๋อเป็นขนมเปี๊ยะ
ออร์แกนิกค่ะเปี๊ยะออร์แกนิกค่ะ ชิมดูก่อนได้นะคะ
นี่
อันนี้เป็นแป้งสตรอเบอรี่
น้องชิมไหมลูก
น้องชิมน้องชิม ว่าค่ะพี่ พี่ต้องชิมค่ะ เป็นไงว้าวไหมคะ
อร่อยไหมคะ นี่นะคะเป็นขนมเปี๊ยะนี่ขายยังไงคะ
อ่าสามลูกร้อยค่ะเป็นแป้งออร์แกนิก
หอมจัง
ทุกอย่างออร์แกนิกหมดเลยค่ะ
หอมมากเลย
อบค่ะอบสองรอบอบอบไส้ด้วยอบเปลือกด้วย
มีขายทุกวันไหมคะ
ไม่ค่ะต้องสั่ง
เนาะแล้วมามาทุกวันมามา
เพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรกโอ้ขอให้ขายดีนะคะ
ใช่ ขอบคุณมากค่ะลองชิมก่อนค่ะ เหมาะกับเป็นของฝาก เป็นเป็นเปี๊ยะสดอะค่ะ
อืม
ลองสักสามลูกไหมคะเอาไปฝากได้ค่ะ สามารถเก็บได้หลายวันไว้ในตู้เย็นสามารถทานได้
ขอดูหน่อยนะคะ อืม
อันนี้เป็นบีทรูทค่ะอันนี้เป็นแป้งเคลค่ะอันนี้เป็นงาดำอันนี้เป็น flaxseed อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้น่ารักมากเหมาะกับการเป็นของฝากเลยเนาะ
แต่ละแต่ละแป้งรสชาติเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะประโยชน์ของมันต่างหากที่ที่เราได้อันนี้ charcoal ค่ะ
อืม
อันนี้ผักเคลค่ะ อันนี้คือบีทรูทค่ะ
ฝากว่าฝากแวะมาอุดหนุนกันนะคะหรือว่าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะคะ
ขอบคุณมาก
พร้อมเบอร์ติดต่อเลยค่ะปกติจะมา มาที่นี่ทุกวันวันที่เท่าไหร่ทุกวันทุกวันอังคารกับวันศุกร์ไหมคะหรือว่า
อันนี้ลองตลาดดูก่อนค่ะเพราะปกติจะจะรับทางออนไลน์เพราะมันเป็นของสดอะค่ะ
อ๋อมาทดลองตลาดค่ะ ช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองตลาดนะคะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ได้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณ
เอาไหมนี่อันนี้เป็น ร้านเต้าทึงนะคะแล้วก็ร้านขนม ผลไม้นะคะ น้ำแตงโมปั่นนะคะ โอ้จะมีอาหารมีหลากหลายร้านนะคะให้ดูทั่วๆเลยมีต้นไม้ก็มี มีของกิฟต์ช็อปของใช้ คนทำงานคนมาเดินตลาดโอ้มาเดินได้เลยค่ะของเยอะมากๆเลยน้อยแนะนำนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านดอกไม้ก็มีนะคะนี่ร้านดอกไม้สวยๆเลยนะคะ อุ้ยสตรอเบอรี่นะคะน่าทานเลย ชาเข้มข้นแก้วละสี่สิบบาทนะคะ อ่าร้านผลไม้นี่เป็นด้านหน้าค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านดอกไม้ ร้านขนม นี่น้ำนะคะถุงละสิบห้าบาทแก้วสิบห้าบาทแก้วใหญ่ยี่สิบบาทอันนี้น่ากินนะลูก